ไหน
เออนั่นแหละพาดไว้
เปลี่ยนกูจะเปลี่ยนด้วย มึงยืนมองใครอะ
ถ่ายรูป
สง่าราศีเหลือเกิน
<laughs> เป็นไง
เจ้วเลยเจ้วเลยเพื่อน
นี่ดวงคนมันจะได้เป็นเจ้าของบ่อกุ้งได้อะไรอ่ะ
ไม่ยังไงเป๊ะไอ้เรื่องเกงกูเนี่ยแม่คนนี้มองตูดกูสวย เปลี่ยนเลยเพื่อนเปลี่ยนเลย นี่
บางดีๆนะ
อ่ำเนี่ย
อย่าให้แม่แม่เขาเห็นคนที่เขาขำแน่เลย
ไม่เห็นหรอก
เอาดีๆดีๆบางดีๆบางให้ไม่มิดเลยเข้าใจไหม
นี่ เออเมื่อกี้มีเรื่องกับไอ้บังนะกูอะ
ไปมีเรื่องกับบางที่ไหนอีกแล้วนะ
ไอ้บังขายโรตีนะวัดเนี่ย
เอา
กูก็ถามดีๆมาอยู่ประเทศไทยสบายดีไหมมันย้อนถามกูเว้ยมันถามว่านี่นี่ถามจริงๆเปลือกกุ้งที่คุณกินแล้วเนี่ยคุณทิ้งไหมกูบอกทิ้งเปลือกกุ้งไม่มีประโยชน์มันบอกอีนี่ถ้าเป็นบ้านฉันไม่ทิ้งเปลือกกุ้ง
อืม อืม เอา
บ้านฉันเอาเปลือกกุ้งไปเข้าเครื่องรีไซเคิลบดบดบดทำออกมาเป็นข้าวเกรียบกุ้งส่งขายประเทศไทย แม่งขิงกู แล้วมันถามกูอีกอะไรอีนี่มาฝรั่งกินน่ะทิ้งไหมเคี้ยวเสร็จแล้วทิ้งไหม
อืม อืม
กูบอกทิ้งมันไม่มีประโยชน์มันบอกโอ้ยอีนี่เป็นด้านบ้านฉันไม่ทิ้งหรอก เอามาฝรั่งที่เคี้ยวแล้วไปเข้าเครื่องรีไซเคิลบดบดบดทำออกมาเป็นถุงยางอนามัยส่งขายประเทศไทย
อืม
สัตว์แม่งขิง กูก็เลยถามกลับเลย และถุงยางบ้านมึงอ่ะใช้เสร็จแล้วทิ้งไหม
อืม
มันบอกอีนี่ก็ต้องทิ้งมันสกปรก กูก็บอกถ้าเป็นบ้านกูไม่ทิ้งหรอกเอาถุงยางใช้แล้วไปเข้าเครื่องรีไซเคิลบดบดบดทำออกมาเป็นหมากฝรั่งส่งขายอินเดีย
เฮ้ย
ไอ้สัตว์ไอ้เคี้ยวกันทั้งเมือง
มึงนี่เดี๋ยวก็มีเรื่องต่อยตีกันหรอก
โอ้แม่งเนี่ยในร้านแม่งอยู่ตรงหน้าเนี่ย เนี่ยมึงเดินตรงไปเนี่ย
เออ
มันอยู่ซ้ายมือกูจะอุดหนุนหน่อยกูไม่ทำแม่งแล้ว
เออ เอาไอ้โธ่ บังที่
อะไร กูบังอยู่
เห็นกันหมดแล้วเนี่ย
ก็มัวแต่คุยอะดิ
อือหือนี่บังตรงนี้ด้วย
บังอยู่
มึงนี่มัวแต่เล่าเรื่องเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็นหรอก
ได้ยินเสียงแม่เข้าใจไม่ดีเลย เห็นหมดแล้ว
เนี่ยแม่อยู่ไปถึงเที่ยงคืนหรอก
ทำไมอ่ะ
ถ้าลองได้คำกันน่ะเนี่ยปอดพังก่อนเชื่อกู
บังดีๆบังดีๆอายเข้ามึงนี่
อืม
เฮ้ย
มันร้องให้ด้วย
มึงรีบอะไรเนี่ย
เออ ว้าว
เอา
อืมกางเกงมึงสี่ว่านกว่าเมียกูอีก
เอา มึงจะไอ้นี่สิดีๆ
บังอยู่ ไม่ต้องกลัวเพื่อน
น่าเกลียดน่าเกลียด
เฮ้ยโดแล้ว
เฮ้ย
อะไร
อะไรวะ
ไม่รู้อะไรโด
นิ้ว นิ้ว นิ้วเองอะเบล
มึงใต้ไปเถอะ
มึง
เอาเก็บหัวมึงด้วย
มึงบังดีๆดิ
บังอยู่
น่าเกลียด
ไอ้ห่าแล้วเดี๋ยวนี้มึงใส่กางเกงอย่างนี้เหรอ
อืม
ไอ้ห่าแล้วช้างตัวนี้แป้กเนาะมีงวงหน้างวงหลังด้วย
นะ ข้างหน้าไม่มี
งวงหน้ามีกูเห็นอยู่จะสั้นๆกว่างวงหลังหน่อย
ไอ้ตามึงก็ดีเหลือเกิน
อย่าเที่ยงกูเด้อ ใส่เสื้อด้วย เฮ้ยมึงรู้เดี๋ยวนี้วงการเรามันเป็นยังไงวะ
เอ้า
นักลงนักร้องทะเลาะกันให้ลืมเลย
ทำไมอีกล่ะวันนี้ไปดูข่าวที่ไหนมาอีก
เอ้า มึงไม่รู้ไงรู้พงศิษฐ์คัมภีร์กับนายแอดทะเลาะกันอีกแล้วเป็นข้าวดังเลยนะ
เอาจริงเหรอทำไมเขา
พงศิษฐ์พงเพื่อชีวิตนะทะเลาะกัน
แล้วทำไมเขาทะเลาะกันเรื่องอะไรอ่ะ
กับพงศิษฐ์คัมภีร์เขาร้องถึงไม่มีทีวีตู้เย็นก็ไม่เห็นเป็นไร
เออ
เข้าเครื่องนะแอด
แล้วไง เอ้า
นะแอดมาร้องต่อไง
แฟนลองว่า
ทีวีตู้เย็นจำเป็นต้องใช้ จะต้อยกัน จริง มึงมีบ้างไหมล่ะ
ไม่มีหรอก
นี่
ไม่มีไม่มี
วงการลูกทุ่งก็ทะเลาะกัน
ใครอีกอ่ะ
สดใส
เอ้าทะเลาะกับใครอีกแล้ว
สดใส สดใสโพลุงโพทองทะเลาะกับเสรีลุงสว่าง
ทะเลาะเรื่อง
เอาก็สดใสเขาร้อง รักน้องพร
เออร้องไง
โอ้โอ้โอ้ละเนอน้องเอ๋ยลองรักน้องพรไงแล้วทีนี้เขาไปเคืองเสรี
อ่าอ่า เอ้าแล้วจะไปเคืองทำไมล่ะ
ก็เสรีเขาเสรีขอพร ไม่เคยฟังเหรอ
คนละพรกัน
อืมมึงนึกอะไรได้
โอ้ยนี่ฟังเพลงเยอะไปหน่อยนะเนี่ย
พูดไปเรื่อยเปื่อย
เออ เอาเอาเอา
กูชอบแต่กูชอบฟังคนของใจ
เฮ้ย กูใส่ถูกไหมเนี่ย
สวยสวย
ทำไมคนของใจเหรอ
เอาคนของใจเพราะ
อ๋อใช่ไหมอ่ะ
มึงไม่เคยฟังเหรอตั้งกี่ล้านวิวแล้ว
ยี่สิบกว่านู่น
เอายี่สิบกว่าล้านวิวฮ่าพี่จ้อยร้องดีว่าเพลงนี้
วิ
พี่จ้อยไม้ทองคำอ่ะ
อ๋อเหรอ ไปดูที่ไหนมาแล้วพี่จ่อยร้อง
ใช่ ไม่เอาใครร้องโอ้ไม่ใช่เอสหรอก
ทำไมอ่ะ
ลุงจ้อยกูจำได้
ที่ใส่เสื้อวินนั่นเหรอ
ลุงจ้อยร้อง
นี่นี่ใส่ถูกไหมเนี่ย
เออมึงคาดไปเลย ใส่ใส่หัว ใส่หัว ใส่หัวไม่ใช่ใส่หัว
เออเนี่ย
ใส่หัว
กูก็ เออกูก็ใส่หัวอยู่
มึงมึนอะไรเนี่ย
เออ สวมสวม
เออมึงสวมไปเถอะ
เอ้า
ใส่เข็มขัดด้วย มันจะใส่สวย เฮ้ยเขาไม่คิดจะไปไหนกันหรอมานั่งจ้องอยู่กับกูเนี่ย เข้ามองอะไรกันนักกันหน้า
เออมาดูเราแก้ผ้าแก้ผ่อนเลยอยู่ได้
ชอบชอบแม่คนนั้นชอบนิ่งไปแล้ว ดูคำได้เป็นไงคำอร่อยเลย เออเด็ดเลยไอ้เดี๋ยวกูเปลี่ยนมั้ง
มันคาดอะ ตะขอคาดไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อ่ะไม่เป็นไรพาดไว้
เออเปลี่ยนกูจะเปลี่ยนด้วย มึงยืนมองใครอ่ะ
ถ่ายรูป
สง่าราศีเหลือเกิน
<laughs> เป็นไง
แจ้วเลยแจ้วเลยเพื่อน
นี่ดวงคนมันจะได้เป็นเจ้าของบ่อกุ้งไง
เป๊ะเลย
อ่ะมึงเปลี่ยนเลยเอาชุด
นี่ บังด้วย
เออไม่ต้องห่วงหรอกบังเลยบังบัง
เอาดีๆกูอายเข้านะเนี่ย
ได้ได้เออไม่ต้องห่วงหรอกนี่กูบังอยู่แล้ว
ฟังซะหนูมองอะไรหนู
อืม เอาเอา
หยุดมองกูมันหมดเลยนั่นเอาดีๆกูอายเข้าไหนท้อง
เออไม่มีใครเห็นหรอก
เออน้องแบงค์
ติดไปบังเลย
นั่งตีลั่น
หนังเรื่องที่วันมาสอนนี่ เห็นว่าสนุกดีใช่ไหมลูก
สนุกจ้ะทุกโรงภาพยนตร์เลยอย่าลืมไปดูนะลืมไปดูหรือยัง
เมื่อคืนจะไปดูไม่ได้ดู
ไปดูต้องไปต้องไปต้องไปแน่นอนไม่ต้องห่วง
นี่รีบไปเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เพราะว่ามันเข้ามา
เฮ้ย
อาทิตย์กว่าแล้ว
อ๋อ
ไอจะ โอ้ย
อะไรอ่ะ
ก็เมื่อคืนเข้าไปดูกันก็ไม่ไป แล้วมาถามเขา
แล้วมึงไปเปล่า
ไม่ได้ไปเฝ้าลูก
ก็ถึงได้ถามดูนี่ไง
บังให้กูก่อน
อะไรเล่า
วายเขาไอ้ทอง
กำลังโปรโมทหนังอยู่
มึงไม่ต้องปอโม่หรอกผ้าเย็นวาบเลย
อืมเอาเอา
คุมหลัง
เออนี่กูก็บังเนอะเออให้ทำอะไรก็บอก
คุมหลังกูที่กูจะไปเอาชุดนู้น
ไปไปไป
แล้วแล้วน้องแบงก์ก็คุมหลัง
โอ้ย เออนั่นแหละ คุมดีๆ
โอ้โห
ยุงเยอะ
โอ้ยโอ้
ยุงกัดใช่ไหม
ข้างล่างเขาบอกโอ้แซ่บไปหมดเลย ไอ้ทอง
อะไรอ่ะ
ที่พายตบจนตูดแดงไปหมดแล้ว
ก็มึงบอกให้คุมร่างแล้วมึงไม่ใช่ร่างมึงเหรอ
มันไม่ใช่หลังอย่างนั้นคือมึงก็บังให้หมดที่กูอายเขาเนี่ย เอาดีๆเฮ้ยกูอายเขาจริงๆมึงก็ ปิดหน้ากูเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
กูถามจริงมึงไม่คิดว่ากูจะอายเขาเหรอโอ้ย
อะไรล่ะ มา มานี่มา
ปิดหน้าหน่อย
มาตรง center นี่ อุ้ยมึงไม่เดินดีๆล่ะ
ตะปู
อ่ะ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 บางบางบาง
ปิดหน้าอะไรบังหน้ากูดีๆ
เออเอออ่ะบางหน้าเลยมึงจะได้สบายใจนะ
แจวเลยทอง
เป็นไง
แค่แค่นี้กูก็ไม่เห็นใครแล้ว
เออ นั่นแหละมึงใส่เลยเปี้ยนเลย
มึงนี่มีน้ำใจจริงๆอีไม่งั้นกูอายเขาใจห้าเลยเพื่อนขอบคุณนะ สบายใจ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
มึงบังกูทำไมเขายืนข้ามกูอยู่วะ
<laughs> มึงไม่เห็นใครใช่ไหมล่ะ
ไม่เห็นไม่เห็น
เออ มึงไม่เห็นเขาเขาก็ไม่เห็นมึงเหมือนกันแหละ
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะ
เออ
มึงใส่ได้ไหมเนี่ยใส่ถูกเปล่า
พ่ายคนในเมืองไม่อึดอัดไงวะ เป็นไงกูเหมือนครูโรงเรียนไหม
เอาแล้วอย่างนั้นนี่เอาเพื่อเข้าห้องน้ำเลย
อันนี้น่าจะ เออเพื่อเอาไว้ขี้นี่แหละ
<laughs>
มันมีรูไง ใส่ดิ
ก็เลือกเสื้อนะ
เอากางเกงให้นั้นไอคนนั้นเอาไปกางเกงโอ้ยขอโทษ เอาไอ้สีส้มมา ไอ้กระดาษสีส้มอะ
ไม่
นั่นไงมันวางอยู่ตรงนั้นนะมึงเห็นหรือยังแล้วก็
<laughs> เฮ้ย เฮ้ย นี่นี่ลูก
จัดดีนะพ่อเป็นเฉินหลง โอ้โหกระโดดลอยเลย แม่งไม่ใช้แต่แตนอินด้วย
มึงนี่
ไอ้นี่มันหลายกาด
ชอบไปแกล้งเขา
ไปเพื่อน
เอาไอ้นี่เลย
เออ
เอาไปเอาไปเก็บเลยนี่กูไม่ยุ่งหรอก
เฮ้ย
คนอื่นเข้า
ใครวะมีคนมา
อ้าวอ้าว
ได้ยินเสียง
ไอ้ทอง
เร็วเร็วพี่จะ
คนเดินมา
เฮ้ย
กด
กูได้ตังค์เพิ่ม
ไปแล้วครับตอนนี้เจ้าขุนทอง
ช้าจังเลย
รีบออกจากตรงนี้